ผมผมจะบอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วนะครับไอ้เบื้องหลังที่เห็นนี่นะฮะเป็นแค่ส่วนเท่านั้น
เฮ้ย ทุ่มเทสุดๆอ่ะ ครับผม ใช่ครับ
จริงๆแล้วมีประมาณสักสิบชั่วโมงได้
ครับผม มาอีกแล้ว
อ้าว
มีมีเยอะกว่านี้
เยอะเยอะ
มีเยอะกว่านี้ แต่ใครอยากดูเต็มๆเนี่ยให้ไปซื้อ
ประมาณนั้นครับ
ดี วี ดี วันที่สิบห้า
ใช่ครับ
กุมภาพันธ์นี้วางแผง
ก็คือเป็น ดี วี ดี ครับ
ครับผม
กะแล้วกะ
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร
ครับผม
แล้วค่ะ
นะครับก็เป็น ดี วีดี
เออ
พิเศษนะครับต้องบอกว่าจะมีเบื้องหลังแบบเต็มรูปแบบนะครับให้แฟนๆของน้องแกรนน้องฮั่นเนี่ยนะฮะได้เห็นว่าเขาทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกันขนาดไหนทีเดียว
ใช่ครับ ครับ ทุ่มเทมาก เฮ้ย เมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นอกจากจะซ้อมเต้นแล้ว พอซ้อมเต้นเสร็จต้องไปซ้อมร้องกับวงต่อ
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ซ้อมแบบนี้เหนื่อยเหนื่อยขนาดไหนครับ
ก็ก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆเราก็อย่างที่บอกแหละค่ะเวลาเราเหนื่อยเราก็จะนึกถึงแฟนคลับเนาะว่ามีคนที่แบบรอเราอยู่อะไร
อืม
โอ้โหน้ำตาไหลพรากๆเลยข้างหน้า
เงี้ยค่ะ
น้อง
นะฮะ
น้ำตาไหลจริงนะฮะเนี่ย
จริง
ผมแอร์เป่าตาฮะ
มันน่าจะแห้งแล้วพี่
น่าจะแห้งแล้วเออ
นะครับอ่ะ
นะครับ
นะครับ มาพูดถึงซิงเกิลใหม่ดีกว่านะครับที่ต้องบอกว่ากำลังจะอ่าออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันหรือว่าออกมาแล้ว
เออ
ครับผมออกมาแล้วครับ
กับเพลงที่ชื่อว่า
กล้า
กล้าพอไหมค่ะ
กล้าพอไหม
ซึ่งเป็นเพลงเก่าของวง Potato นั่นเอง
ครับ
ครับผมจริงๆเนี่ยนะฮะคอนเซปต์ของแกนกับฮั่นนี่คือแบบ
ใช่แล้วค่ะ
dance นะฮะแต่จริงๆกล้าพอไหมนี่เป็นเพลงช้านะฮะ
มันเป็นเพลงร็อกด้วยพี่
ใช่ค่ะ
เออแล้วเป็นเพลงร็อกด้ว่ยนะครับ
ใช
แล้วไปไงมายังไงทำไมถึงกลายมาเป็น
จับมันมันมายังไงถึงมาเอาเพลงนี้มาทำได้
เพลงนี้ได้ครับ
เออจริงๆเราก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นการนี้ที่เราจะเรียกว่าอะไรคะหักมุมเพลงไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ ใช่ครับ
อืม
ก็คือส่วนใหญ่แล้วในอัลบั้มนี้คอนเซปต์หลักๆแล้วก็คือการนำเพลงเก่ามา
อ๋อ
cover
ครับ
นะคะแล้วก็เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเออมันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะแล้วคือเราก็เอาแรปไปใส่อย่างพี่ฮั่นก็จะร้องเป็นแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกันก็จะร้องท่อนฮุกเป็นการตอบโต้กันทำไมคะ
ครับ อืม
แรป
เขาแรปเขาแรป
ทำทำท่าทางให้เขาเห็น
เออ
คือจริงๆต้องบอกว่าในในในเวอร์ชันปกติเนี่ยที่เป็นของ Potato เนี่ยนะฮะเราจะไม่มีโอกาสได้ได้ฟังช่วงท่อนแรปที่ว่าอันนี้คือแต่งขึ้นมาพิเศษเพื่อเพลงนี้
ใช่ แต่งขึ้นมาพิเศษเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ
นะฮะก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่แบบแปลกไปกว่าเดิมแล้วก็มีจังหวะทำให้เต้นได้โยกได้
พี่เต๊บครับ ผมอยากผมอยากฟัง sample ได้ไหมมีไหม
ได้อยากฟังไหมฮะอยากฟังไหมฮะ
เอาเอา sample ตรงแรปอะตรงแรปอะอยากฟังแรป
ครับผม และแบบคุณ
ครับ
สั้นๆสั้น
ไม่เอานะแบบแบบคุณรุดไม่เอานะแผลแผล
แรปแรป
แล้วแบบพี่รุธเป็นยังไงคะ
แผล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 ไม่เอานะ
แรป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 
แผลแผลไม่เอานะ
ไม่รู้ไม่รู้แปลไม่ออกนะฮะ
เออ
ครับผม
แบบจริงๆดีกว่าของน้องฮั่นดี
ครับ
เอาแบบสั้นๆนะพอให้ทุกคนได้แบบรู้สึกดี
กว่า
โอเค
เออ
ครับ สุดยอด
ยัง ยัง
เอายังเหรอเอาใหม่เอาใหม่สิ
คุณผู้ชมผมบอกจริงนะวันนี้ผมเหนื่อยกับการรับมุกสุภรุตมาก
อ่ะ
จริงหนูยังเหนื่อยเลย
อ่ะ
เหนื่อยมาก
ค่ะยัง
เอาสั้นๆนะฮะ
ครับ ได้เลยฮะ
ครับผม
อ่ะเลิกกันขาด โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อจบแล้วเหรอ
เอาเห็นบอกเอาโอเคโอเคยาวๆก็ได้ครับ
สั้นจริง
ครับผม
อันเลิกกันขาดเด็ดขาดก็บอกเธอแล้วไงอนาคตกับสมรสกับเธอมั่นใจเธอเป็นหนึ่ง new brand ส่วนเขาอดีตแฟนบอกแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เชื่ออยู่ได้
ๆอืม
ครับผม
โอ้โห เอาละเอาละเอาละ
ฟังจากเนื้อหาของของตรงตะกี้ที่ร้องมาแล้วแสดงว่ามันต้องเป็นกับการเขาเรียกว่าการส่งไปส่งมาเรื่อง
ครับ
ใช
ของ
่
ก็
การโต้ตอบกัน
กล้าพอไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือ คือผมเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของผู้ชาย
ครับ
อ่า
ที่ ปลิ้นปล้อนนะฮะ
ครับผม หลอกลวง
ปริ้นปล้นเราต้องหันมือไปทางนี้นะ
ปิ้นป้อน ครับผม
โทษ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 
ปริ้นปล้น
ไม่เป็นไร
มันไม่ได้ตั้งใจ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ครับ
ครับผม หลอกลวงด้วย
ไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม
เข้าใจขอบคุณมากครับ
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับผมส่วนน้องแกรนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นในตัวแทนของผู้หญิงครับผม
อ๋
ครับ
อืมใช
อ
ใช่
่ค่ะ
คือเนื้อหาเพลงนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นเป็นเนื้อหาที่บอกว่ากล้ากลับไปบอกคนคนเก่าไหม
ว่าเนี่ยคือแฟนใหม่
ใช่ค่ะ
ว่านี่คือแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่าเนี่ยผมก็คือแฟนใหม่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
นะฮะ
อืมใช่
งั้นทั้งสองคนก็เป็นตัวแทนของทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิง
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับในเพลงนี้นั่นเองนะครับอ่ะใครที่อยากติดตามนะครับก็ติดตามได้นะครับนี่อัลบั้มเขาก็นี่อยู่ในมือผมเลยนะครับผม
ใช่ครับ มาแล้วนะครับ
ครับผม
อืม
จริงๆแล้วในอัลบั้มนี้นะฮะยังมีอีกหลายเพลงด้วยกัน
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวให้พูดถึงหน่อยตั้งแต่เพลงแรกที่ออกมาเลยครับ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะค่ะ
เออ
ครับผม
เป็นซิงเกิลแรกที่ได้ปล่อยไปนะคะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เอ่อจะมีถัดออกมาเรื่อยๆนะคะเป็นเพลงโอ๊ะโอ้ยของแกรนอย่ามองตรงนั้นของพี่ฮั่น
โอ้โอย จะมองตรงนั้น
เออ
นะคะมีเพลงมะลึกกึกกึ๋ย
ครับ ครับ
เอ่อประกอบละครเจ้าแม่จำเป็น
ครับ
ทางช่องห้านะคะแล้วก็ล่าสุดเพลงกล้าพอไหม
อืม ครับผมนะฮะนี่แหละนะฮะนี่คือภาพของ
ค่ะ
เอ็ม วี ฮะอันนี้เพลงอะไรฮะ
อันนี้โอ๊ะโอ้ยค่ะจะเป็น music dance series ที่เป็นต่อกันสามเพลงค่ะ
โอ้โอยนะฮะ เฮ้ย เออผมจะบอกว่า เอ็ม วี นี่แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะฮะแล้วก็แบบว่าเห็นเห็นบอกว่า <coughs> มีการสร้างโครงสร้างมาเพื่อทำ เอ็ม วี นี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่
อืม
ครับผม
ใช่ค่ะจะมีการโหนมีห้อยโหนมี
โอ้โห
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอย่างนี้นะฮะนี่คือก็ใครมันจะไปรู้
นี่ ต้องบอกว่าถือว่าลงทุนสูงเหมือนกันนะกับอัลบั้มนี้นะฮะ
นะครับ มากมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะก็เป็นความตั้งใจนะฮะของทุกๆฝ่ายนะฮะ
อืม ครับ
ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มาเลย
ใช่
ถูกต้อง
นะครับคนทำเพลงไม่ว่าจะเป็น
แล้วค่ะ
ใช่ใช่
ตัวน้องแกนน้องฮั่นเองหรือว่าทีมงานที่ทำ เอ็ม วี ทั้งหลายนี่นะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากจริงๆนะฮะอ่ะ
ครับ นะฮะอ่ะนะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้คงยังต้องรออีกสักพักหนึ่ง
เออ
นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปเบรกกันก่อน
ถูกต้องนะฮะ
นะครับแล้วช่วงหน้านะครับเราจะมีโชว์สดๆนะครับของแกรนฮันนะครับวันนี้เอาเพลงอะไรมาโชว์บ้าง
กล้าพอไหมครับผม
กล้าพอไหมค่ะซิงเกิลล่าสุดของเราเลยค่ะ
เราก็นึกว่าจะเตรียมมาสักสามสิบเพลง แย่จังเลย
เอาอีกแล้ว
เออเป็นเป็นอะไรกับ
สามสิบอีกแล้วค่ะพี่เต๊บ
สามสามสิบ
สามสิบหรือว่าเลข
สามสิบ
ครับ
สามอะครับ
ครับผม
กำลังจะ
สงสัยเขาก็
ก็ปีหน้าสามสิบแล้ว
ใกล้ๆอายุเขาแล้วล่ะครับ
ใช่ใกล้กันแล้วค่ะแล้วพี่เต๊บ
นะฮะ แต่อย่างน้อยผมก็ยังตามพี่เต็บอยู่นะครับนะฮะอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปพักสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาโชว์สดๆนะฮะจากน้อง
ถูกต้องครับ
ครับผม
แกและน้องฮั่นนะครับที่นี่ Live at G ครับ